บรรยากาศ แบบนี้อากาศเย็นแบบนี้เราก็ต้องหาที่ไปนะคะวันนี้เราก็จะมา ชาบูชาบูแบบอีสานอีสานชาบูและ นี่เลยค่ะปิ้งย่างแบบเกาหลีก็คือคู่กันไปเลยก็คือกินซอสเกาหลีเบื่อแล้วก็กลับมากินแบบสไตล์ไทยๆนะคะ อันนี้อะไรนะเธอเนื้ออะไรนะเนื้อคารูบิเนื้อคารูบีคารูบีเอาไฟอ่อนหน่อยยังไหมคะโอ้ยน่ากินมากเธออากาศดีๆเนาะเราเป็นคนไม่กินแอลกอฮอล์ไง เราก็กินแต่เนื้อสัตว์เราก็กินเนื้อสัตว์ไปโอ้โหเธอ ดีว่ะหอมมากหอมมากหอมมาก หอมหอมหอม หลายคนเห็นแล้วอยากถามว่าพี่บอยกินที่ไหนคะ ชื่อร้าน The3US นะคะคลองพระอุดม คลองพระอุดมก็คือถนน345อันนี้เป็นเนื้อแหละ
ใบพายสันคอสองชั้น
มีความสุขกับการได้กินนะคะ น่ากินเวอร์อ่ะเธอ มีซอสเกาหลี อร่อยมาก อร่อยมาก เนื้ออร่อยมากเลยอ่ะเป็นสไตล์เกาหลีนะคะ อร่อยเวอร์ อยากให้ดูวันนี้เธอมาปั่งแบบชาบูอีสาน ได้รสชาติอารมณ์ดีนะมันแบบ มีความแบบ หอมอีสานนะ
แจ่วฮ้อน
อ่ะก็จะฮ้อนก็อีสานไงเป็นแบบชาบูอีสาน อร่อย
เมื่อกี้แค่
ทุบอร่อยมาก เฮ้ย
ใส่ผัก
ฉันชอบความเป็นแบบสไตล์อีสาน อร่อยมากคลองพระอุดมเธอ ชื่อร้านว่า The 3 Us เธอเสิร์ฟไป The 3 Us ดีจริง เฮ้ยมันดีมากนะอันนี้อย่างเงี้ย คือน้ำซุปหอมมากแล้วมันไม่ได้เป็นแบบ มันเข้มข้นอะหอมเข้มข้นอะ แล้วเขาใช้วัตถุดิบที่ดีไงเธอเนื้อมันดีอะ เอาละ อร่อยมาก อร่อยสุด หมูต้องนานหน่อย ดีมากเลยอะ ตั้งใจกินมาก น้ำซุปอร่อยมาก ทำถึงเครื่องแกงอะทำถึงสมุนไพร ดี ทำถึงเวอร์อะ อร่อยมาก อร่อย มันสุกง่ายอยู่แล้วมันบางอะเธอแต่ว่าเขาไม่ได้บางมากนะบางแบบมี texture เวลากินแล้วมันดีอันนี้มัน texture ดี ร้อน
ร้อนร้อนร้อน
ร้อน รส อร่อย อร่อยเว้ยกลับมากิน ปิ้งย่างเนื้อต่อ อร่อยมากมันมีทั้งจิ้มจุ่ม ที่เป็นแบบอีสานชาบูและกระทะร้อนแบบว่าเกาหลีซอสเกาหลี จริงๆ อร่อย อร่อยมากโอ้ยโถ อีสานชาบูคือดีมากอากาศแบบนี้ไงถึงขั้นกระเพาะร้องแล้วค่ะว่าพอแล้วไม่มีที่ใส่แต่ว่า แม่บอกก็คือ หยุดไม่ได้อะค่ะ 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 อร่อยมาก The 3 Us นะคะเขาจะมีทั้งแจ่วฮ้อนมีทั้งจิ้มปิ้งย่างเกาหลี มาแล้วกินทั้งสองอย่างซ้ายอย่างขวาอย่างซ้ายอย่างขวาอย่างกินแล้ว mix กันไปเลย แล้ว ร้านอยู่ตรงไหนเหรอคลองพระอุดมคนนนทบุรีมาได้เลยถนน345อะไร